มีคนอยู่ 3 คนไม่ต้องจ่ายภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้าง คนแรกคนที่อยู่บ้านพ่อแม่ คนที่ 2 คนที่ซื้อบ้านเป็นของตัวเอง มีชื่อในโฉนด มีชื่อในทะเบียนบ้าน และบ้านหลังนี้ไม่เกิน 50 ล้าน ไม่ต้องจ่ายภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้าง คนที่ 3 คนที่เป็นเกษตรกร มีที่ดินทำนาทำสวน ราคารวมกันไม่เกิน 50 ล้าน ไม่ต้องจ่ายภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้าง คนที่มีปัญหากับภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้าง คือคนที่มีทรัพย์สิน มีบ้านหลังที่ 2 หลังที่ 3 มีคอนโดปล่อยเช่า มีบ้านปล่อยเช่า มีอพาร์ตเมนต์ปล่อยเช่า ต้องเสียภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้าง และที่โดนหนักคือคนที่มีที่ดินรกร้างไม่ทำประโยชน์ โดนภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้างแพงที่สุด หลายคนนะนัดโอนบ้านโอนที่ แล้วจูงมือกันไปที่สำนักงานที่ดินจะไปซื้อขาย เจ้าที่ไม่ให้ เพราะที่ดินแปลงนี้ติดอายัด เนื่องจากไม่เคยจ่ายภาษีที่ดิน ต้องแก้ปัญหา ถ้าไม่ทันวันนี้ไม่ได้โอน ชอบเนื้อหาแบบนี้ติดตามกันไว้